นี่ฮะ มาแล้ว combo ในตำนาน แต่ปกติเซตนี้จะเอาไม่ลงนะ แต่บังเอิญบังเอิญตีติด critical ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ และวันนี้ EP ที่ 21 ผมก็จะมารีวิวทีมใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งจัดมานะครับ กับทีมปลาหลับนั่นเอง ทีมนี้โชคดีที่ผมไปเจอปลาหลับมาในราคาถูก ผมก็เลยจัดมาให้พี่ชายผมเล่นนะ แล้วพอจัดเสร็จเนี่ยผลปรากฏว่า มัน work มันสามารถไปได้ไกลนะครับ ดูจากสถิติแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่ เล่นไปประมาณ 11 วันนะครับ ช่วง 7 วันแรกเนี่ยก็เป็นช่วงที่เก็บเลเวล ก็มีอาจจะได้ขวดไม่เยอะมาก แต่พอเกิน 7 วันปุ๊บเนี่ย ก็เริ่มเอา Energy มาลง PVP หมดนะครับ 20G ก็จะดีขึ้นตามลำดับเลย วันที่ 6 วันที่ 7 เนี่ยก็เริ่มแบบ 140 อันนี้ 160 170 จน 3 วันหลังนี่นะครับ ก็ 200 up หมดเลย แล้ววันนี้ยังเก็บไม่ครบ ถ้าครบเนี่ยน่าจะได้ประมาณ 250 นะ ทีมนี้ดียังไง กลับมาที่ตรงทีมนะครับ เดี๋ยวมารีวิว skill ของแต่ละตัวกันว่า combo ยังไง ทีมเนี้ยข้อดีคือมันสามารถสู้กับพวก Terminator ได้ ซึ่ง Terminator เนี่ยจะเกลื่อนกลาดมากในช่วง rank 1,500 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยฝ่าขึ้นมาได้ แล้วแถมเป็นพืชกับ Dust มันก็สามารถยืนทนสู้ปลาได้พอสมควรเลย แล้วตัวพืชเนี่ยก็มี gain Energy ตัว ปลาหลับกับไอตัว Dust ตัวเนี้ยมันก็ยังสามารถ burst สู้กับแทงได้ดีนะครับ มี Allergic มีท่าเขาของบีดอะไรเงี้ยฮะ มาดู skill กันทีละตัวละกัน เริ่มจากแท้งตัวแรกนะครับ plant ของเราเนี่ยก็เป็น plant พิมพ์นิยมเลย เป็น plant สร้าง Energy ยืนถึก ก็พยายามเล่น plant ให้มากที่สุด เพื่อที่จะยื้อให้ทีมเราเก็บสะสมจี้ อะไรแบบนี้นะฮะ สไตล์การเล่นของ plant ตัวนี้นะ มีฟักทอง มี Vegetal Bite มี Disguise แล้วก็มีแครอทนะครับผม สร้างจี้ได้ ปึ๊บตัวนี้ได้มาในราคา 0.86 นะครับ ซื้อไปเมื่อ 16 กันยา ปึ๊บ speed ก็ต้อง 31 นะครับ เพื่อให้ออกช้าที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหาเลข Axie ให้มันเยอะที่สุดก็จะยิ่งดี ถ้าออกทีหลังเนี่ย เวลาเจอกับแทงที่มันขโมยจี้เหมือนกันเนี่ย เราจะ คุ้มกว่า นะครับผม กลับ มาดูตัวกลางนะครับผม ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Dust เป็น Dust ที่มีเขาเรียกว่ากึ่งกึ่ง Terminator แต่ว่าหลังไม่ใช่หลังหอยนะ เป็นหลังสายบู๊หน่อย Stat เนี่ยผมก็จะเลือกตัวที่มัน speed สูงกว่า Beast เพราะว่าตัวนี้มันแพ้ Beast แต่ถ้าเราได้ออกก่อนเราจะสามารถทิ้ง Chomp หรือว่าทำ damage ไว้ได้นะครับแถมตัวนี้มี skill ปลาด้วยถ้าจะตี Beast ได้แบบรุนแรงชุดเดียว Beast อาจจะตายได้เลย นะครับผม ก็จะเป็นเลือด 51 speed 49 skill ที่มีครับมี Blue Moon Blue Moon อันนี้เน้น damage อย่างเดียวเลย เพราะว่าไอ้ skill ของมันเนี่ยมันจะต้อง สู้กับศัตรูที่มีเป็น last stand ถึงจะได้จั่วการ์ดนะครับน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็จะมี Tiny Turtle ครับหรือว่า Chomp stun เมื่อ combo 3ใบแล้วก็มี Mystic Rush มี Allergic นะครับผม ไอ้ Mystic Rush กับ Allergic เนี่ยมันก็จะเป็น combo ที่ รุนแรง burst tank ได้อย่างรุนแรงนะครับผม ตัวนี้ในตลาดก็จะราคาอยู่ประมาณ 0.06 0.07 ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ชิ้นส่วนหลังมันว่าเป็นอะไร ก็ลองหาดูแล้วกัน และก็ตัวไฮไลท์ครับตัวสุดท้ายเป็นน้องปลาหลับ ปลาหลับตัวนี้ ผมได้มานี่ในราคาที่แบบว่า 0.083 อ่ะ วันนั้นเจอแล้วแบบตกใจเลยฮะทำไมเฮ้ย skill อย่างเข้ม stat อย่างสวยทำไมหลุดราคาหลุดมาขนาดนี้ก็เลยรีบซื้อตัวนี้มาก่อนแล้วค่อยไปจัด2ตัวนั้นนะฮะ ก็จะมี skill เป็น Swift Escape นะครับผมถ้าโดนโจมตีแล้วเราจะ speed เพิ่มแล้วก็มี ปากหลับนี่นะครับผมเป็น skill ของนก เวลาหลับแล้วเนี่ยจะทำให้มันทะลุเกราะตั้งแต่ใบหลับนี่เลยนะฮะใบแรกยิงเข้าไปต่อให้มีเกราะ200ก็ไม่คิดเกราะฮะ แล้วก็มี Little Branch นะครับผมหรือว่า Branch Charge นั่นเอง เป็น skill ของ Beast ที่ damage รุนแรงมาก ไอ้ตรงนี้สามารถใช้ combo หลับ Branch Charge หลับ Branch Charge ฆ่า Terminator ได้ในทีเดียวเลยนะครับ ถ้าเก็บสะสมจี้หรือการ์ดเอาไว้พอหรือว่าจะ burst tank ตัวแรกแบบทิ้งหลับ Branch Charge หลับแล้วก็เอา Allergic สวนเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้ ของเพื่อนนะครับผม มันจะเป็น combo ที่ละลายแทงได้ไวมากแล้วก็จะมีปลาโค้ยนะครับผม Upstream Swim เอาไว้เร่งแซงพวกปลาพวกนกได้ว่าตัวนี้ speed พื้นฐานก็เยอะพอสมควรนะครับ55แล้วก็ combo กับไอ้พวกนี้ได้ ถือว่าเป็นตัวที่โหดมากๆผมเปิดให้ดูครับนี่ ผมลอง search ดูเอาที่แบบ skill คล้ายๆกันหัวเป็น Sinister ก็ได้จะได้แรงกว่าหน่อย ราคานี่แบบว่า 0.16 up นะฮะ อาจจะลองเปลี่ยน part เปลี่ยนชิ้นส่วนตรงเขาดูแล้วกันถ้าใครสนใจทีมแนวนี้นะ แล้วก็ผลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ดู replay แล้วกันสัก 3-4 เกมว่ามันเล่นยังไง combo กันยังไงนะฮะ มาดูเกมแรกกันนะครับผมเจอกับทีม เล็บไทยล้วงแล้วก็ปาโลนินครับ มาถึงก็ พยายามออก skill ไปจัดการเขาก่อนเลยนะฮะ การขึ้นมืออย่างนี้ เซตนี้ก็สามารถเกือบปิดแทงได้ แต่ว่าติดพิษเต็มไปหมดอะ <laughs> แล้วก็เราเล่นหมดปุ๊บก็จะไม่โดนขโมยจี้ และคราวนี้ครับ โดนโรนินมา แต่ว่าใส่ฟักทองแล้วก็เกณฑ์จี้ขโมยจี้นะ จังหวะนี้ใช้ใบหนึ่งเพื่อฆ่านะครับผม แล้วก็พืชเราโดน เหมือนคิดว่าพืชจะตายแล้วก็เลยกดดิสไกด์ไปนะ แต่ว่าพืชยังอยู่ ปึ๊บ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามใช้นีโม่แล้วก็หลับๆเลย ไอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นโรนินกับหลับด้วยนะเนี่ย อย่างแสบฮะ นี่ก็สโลว์แล้วก็บลูมูนไปฮะ แล้วก็ <laughs> ทิ้งชอมเอาไว้ รอจากพิษไปหนึ่งที โดนทิ้งช้อมกลับเหมือนกันฮะ อันนี้ก็นี่ครับ ทิ้งหลับนะครับ หลับ ปึ๊บ แล้วก็หลับอีกนะครับ แล้วก็ตามปิดจ็อบ แต่ว่าเราติดสตันอยู่นั่นเอง เอาละ ตัวหน้าน่าจะเสียชีวิตแล้ว นี่ครับ ต่อให้ใช้เกาะมาก็จะโดนแบรนด์ชาร์จทะลุนะ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนไม่ใส่เกราะมาเลยแลกกัน โอ้ตอนแรกผมนึกว่าจะแพ้นะเนี่ย แต่ด้วยความที่ Energy เรามี 4 นะ แล้วการ์ดขึ้นมือพอดี มาดูเกมถัดมานะครับผม อันนี้เราอยู่ฝั่งขวานะ เจอกับ Terminator นี่ครับ ถ้า Branch Charge ขึ้นก็ใส่ไปได้เลย ทำ damage ได้แบบรุนแรง พี่ผมนี่เป็นสไตล์บูนะเนี่ย <laughs> มีการ์ดต้องใส่ให้หมดนะ ฝั่งตรงข้ามเก็บจี้ เราฟักทองแล้วก็ขโมยจี้มาได้1อันนะ พืชตัวหน้านี่ต้องบอกว่าเป็นตัวทำเกมที่ดีมากๆเลยนะ ตอนนี้เราปล่อยฮะ ยังไม่เล่น เน้นๆ โดนทิ้งสโลว์ เรียบร้อยฮะ <laughs> เนี่ยครับ ใช้หลับกับสวิป2ใบ ต่อให้ใช้เกราะให้ฟักทองมาแค่ไหนก็เอาอยู่นะ นี่ก็โดนอาราจิกทิ้งช้อมไว้อีก ปั๊บ นะเราได้ออกเหมือนกันนะ2 Allergic เราก็ทิ้งช้อมเอาไว้ สวยงามฮะ ตาหน้าปลาใบเดียวก็เก็บได้ นี่แล้วก็ทิ้งสโลเอาไว้ด้วย เนี่ยครับถ้าหลับขึ้นก็ จริงๆก็ชนะเลยนะแต่ว่า อันนี้ตัวหน้าเรายัง เล่นได้นะครับได้ออกก่อนมีการ์ดก็เลยเหมือนเล่นไปก่อน เนี่ยจริงๆตอนนี้ถ้าข้าม turn ปุ๊บ จบแล้วนะ แต่นี้ก็กะว่าแบบ <coughs> ใจเย็นๆนะ ตาหน้าก็ใช้อีกเซตหนึ่งหลับแล้วก็ทะลุเกาะ เนี่ยความโกงของ นกหลับปลาหลับเนี่ยแหละ เกาะเป็นร้อยเราไม่สนใจ ต่อมาครับผมโอ้คราวนี้เจอกับทีมค่อนข้างเป็นพิมพ์นิยมนะ แต่ว่า skill อาจจะเพี้ยนไปหน่อยเจอ Terminator กับ เล็บไทยล้วงนะ แต่เล็บไทยล้วงเขาเป็นปากไอ ปากปลาครับแรม เราเล่นบุกเหมือนเดิมเลยแต่ว่าบุกไปคราวนี้เจอกับแยมอะ ติดพิษกันทั่วหน้า นี่ฮะแล้วเรายังจะบุกเข้าไปอีก ติดพิษครบทั้งทีม พิษเยอะมากจริงๆ ปรับคอให้แครอท1ใบครับ จังหวะนี้ก็พยายามจะรีบเก็บแท้งนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาเริ่มเก็บการ์ดแล้ว แต่ว่าจี้เราก็เยอะเหมือนกัน ตอนนี้ครับผม เหมือนจะรู้ว่าตัวกลางยังไม่ได้เล่นล้วงเลย ก็เลย ไม่เล่นพืชนะครับ ปล่อยให้พืชโดนล้วงตายไป <laughs> นี่ฮะ all in damage แต่ว่าการ all in ครั้งนี้เจอกับหางเก็กโก้นะ ตีไม่เข้าเลยฮะ6ใบ 6ใบเอาเขาไม่อยู่ฮะ เหลือเลือด14แล้วก็โดนสโลไปด้วยตาหน้าออกช้ากว่าแล้ว ยี่แรมแล้วก็หางงูไป2ใบนะ แต่เราก็ยังไม่ตายเหมือนกันแต่ อ <coughs> อกช้ากว่าแล้ว จังหวะนี้ใช้หลับไป1ใบฮะ แล้วก็ เสียชีวิตไปเช่นกัน เป็นการดวลกันระหว่างปลาหลับตัวตัวครับ แต่ว่าจี้เราเหลือเยอะ นี่ฮะ มาแล้วคอมโบในตำนาน แต่ปกติเซตนี้จะเอาไม่ลงนะ แต่บังเอิญตีติด critical ฮะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมก็ว่า ไอเซตนกหลับหรือเซตปลาหลับเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ลดเลือด Terminator ไว้ก่อนเนี่ย มัน combo เดียวมันจะไม่ตายนะครับ แต่เมื่อกี้ มันตายเพราะว่า critical แต่ถ้าเป็นหลับ Branch Charge หลับ Branch Charge เนี่ย ผมว่าตายชัวร์ฮะ ชนะธาตุ มาดูอีกสักเกมนึงนะครับ คราวนี้เจอเป็น2ปลาบ้าง บนนี่เขาก็จะเริ่มแบบว่าตัวแปลกประหลาดหน่อยนะ อันนี้เป็นปลาล้วงที่เป็นหางกุ้ง กับปลาหัวไข่หางนิโม่นะ ก็สร้างจี้แล้วก็จั่วมา1ใบ อันนี้พืชเขาไม่เล่นแต่ว่าเราเล่นไป3ใบนี้นะ อันนี้เขาล้วงมาพอดี ทำให้สร้างเกาะนี่ผมว่า ถึงตายเลยนะ โอ้โห ถ้าไม่เล่นเมื่อกี้ปลาตัวนี้ตายไปแล้ว นับว่าโชคดีฮะ แถมเก็บพืชเขาได้ด้วย ก็เล่นปลาไป1ทีฮะ เขาฟิตฮุกกลับมา ปึ๊บ นีโม่ไปอีกฮะ ทางฝั่งเราก็ไม่น้อยหน้า กัดไปแล้วก็เอาแครอทตีหน้าฮะ ตอนนี้ไม่น่าเล่นปลาแล้วนะ เพราะว่าปลาเราช้ากว่า เสียการ์ดฟรีไป1ใบ แต่ว่า สโลแล้วก็ allergic ไปฮะ ปึ๊บ เอาเก็บตัวหน้าได้ ฝั่งตรงข้ามเขาจะเก็บการ์ดเอาไว้เล่นนะ แต่ว่าปลาเจอกับ พืชกับดัตเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอาลงยากมาก เนี่ยลาจี้เราล้นหลามอย่างนี้ เขาก็น่าจะมอบตัวแล้ว เหมือนรู้ชะตากรรม สับเข้าให้ เรียบร้อยฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทีมปลาหลับถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างดีเลยนะ จากที่พี่ผมได้ใช้งานจริงแล้วเนี่ย ผมค่อนข้าง ประทับใจกับการเล่น แล้วก็การไต่ rank ที่ขึ้นมาได้สูงครับ ทีมนี้สามารถสู้ Terminator ได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะชนะได้ทุกตานะครับ ก็แล้วแต่จังหวะการ์ดขึ้นด้วย สามารถสู้ทีมปลาได้ในระดับหนึ่งเลย ง่ายๆก็คือไม่ค่อยแพ้ทีมอะไรฮะ ถ้าแพ้ก็ นกหลับก็อาจจะไม่แพ้นะ เพราะว่าเรามี ปลาโค้ยนะครับ สามารถเร่งแซงได้ การแพ้ชนะมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่การขึ้นมือด้วย ยังไงใครสนใจทีมนี้ก็ลอง search หาดูแล้วกันในตลาด ราคาคร่าวๆที่ผมได้มาเนี่ยถือว่า ค่อนข้างถูกเลยนะ เมื่อประมาณวันที่ 16 กันยาเนี่ยได้มาตัวละประมาณ 0.8 นะครับผม รวมๆแล้วประมาณ 0.2526 ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่าไอ้ปลาตัวเนี้ยราคาดีดไปค่อนข้างไกลเลยนะฮะ ต้องถือว่าโชคดีด้วยแหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ